ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเก็บมันนะคะ ฝนตก นี่น้องพัดกับตะมอกฟันอยู่เทิงรถเด้อค่ะเด้อ แต่หนูก็สิเป็นผู้พิพากษาอยู่ข้างล่าง <laughs> มีน้องโดมแล้วก็การ์ตูนแล้วก็ ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ นู่น คนโยนอยู่ข้างล่างนะคะ พวกหนูก็สิฟันหัวอยู่ข้างบนนะคะ
ตัดหัว
บี ทำงานเถอะเออ นี่ หันหลังมา บา
คนขับรถไถก็ไม่ตื่นเลย
ฝนตกค่ะ เอาถือให้หน่อยแป๊บนึง จับเลย จับเลย จับอันนี้ จับหน้ากล้อง เออ มาเล่นโคลนด้วยกัน เอาสิ อ่ะ จับถ่ายด้วย เดี๋ยวเอ้ยฟันหัวเด้อ
ไป ป้ากับป้า
เมือกค่ะ เมือก ถ่ายเลยนี่ ถ่าย ถ่ายเลยทุกคน
เมือกนะ มีเมือกละ
ดูการทำงานฝนตกนะ เอาจาก 8 นาทีนะ
นี่นะคะ กำลังเก็บหัวมันใส่เข่งนะคะ แล้วก็โยนขึ้นรถไถนะคะ นี่ก็ลุงม็อกนะคะ กำลังฟันหัวมันนะคะ นี่ก็ป้าถอนนะคะ
เมือกค่ะ เมือก
แล้วก็น้องโดมนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ก็คนขับรถนะคะ หลับ หลับตลอดกาลนะคะ จอดรถที่ไหนหลับทุกที
มันอึมครึมอึมครึม เบิ่งวิวนำเด้อ
นี่นะคะ นี่นะคะ ภูผาแอกนะคะ
ทำที่อยู่หันนี่นะ ไป
นี่นะคะ
กินข้าวค่ะแล้วมีเมือกบ่เฮ้ย
นี่ก็บรรยากาศนะคะ
บ่บาด
เอาเสร็จแล้วกลับไปกินอยู่บ้าน
อย่าว่าจะสั่น
นี่นะคะ ดูลุงม็อกนะคะ ดูลุงม็อก รถไถจะเคลื่อนแล้วนะคะ ดูนะป้าถอน จับดีๆ ได้
โอ้ย
ตีลังกาลงรถไถนะไม่ไหวได้ ดูนะคะ คนขับรถไถจะไปแล้ว
ไปเลย
นี่นะคะ เพิ่งได้ 3 นาที
หญ้าหก บีม เมื่อวานเขาถ่ายกวางอยู่บ่ มันก็ไอ้แหลมนะ
เดี๋ยวแล้วคนไม่ได้มา
เอ๊ะ เพนละเมื่อวานนี่เมย
กวางไปหมด
โอ้
รถหกล้อไปแล้ว พอถ่ายจน
เงินละ
บ่ายคุณ
เดี๋ยวมื้อแลงยังตำแก้วตำโจก โอ้ย กินน้อยเดียวก็เมา ซึ่งมีเป็นตะกิน
ไม่ต้องตำหรอก
ว้าวซื่อๆ ได้
อย่าให้เขากินหลาย แนวมันไม่ดี
กินอะไร ตำบักหุ่งบ่ โอ้ย เมื่อคืนเยอะกินเมฆมะม่วงอยู่
มันจะไม่เรียกค่อยเนาะ
นั่นล่ะ
เพราะก็ย่านเจ้าเหนื่อยเนาะ ค่อยก็อยากกินเหมือนกัน
มือก็นอนเมบอยู่กับเอฟซีอันแล้ว
เออ
เห็นเมื่อนี้นะ แต่นั้นน่ะ ตอนนี้มีตัวเห็นว่ามีว่างสองรถไถ
บ่ห้าม จักนาทีเลย
สี่
สวัสดีค่ะ สนุกสนานยามฝนนะคะเด้อ นี่ ทักทายเอฟซีหน่อยหัวหน้า บ่มีแฮงเลย นู่น ลำบากนะคะ ฝนตกนะ มันเมือกผู้
สุดนี่มีแต่โคลน
โอ้ บิ๊กหืนเถงเลย เซ็ต มา โยนมา โยนมา อึบ อันนี้คือโยนขึ้นรถนะคะ นี่ <laughs> ได้การ ได้การ อ่ะ โยนมา โยนมา เออ ค่ะ เดี๋ยว บรรยากาศฝนตกแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เมือก นี่
บอกเขามา
ฮะ
โยนนำได้ไหม
เออ เอฟซีมาโยนกับ
หาผู้สาวได้ไหม
เอาผู้สาวมาโยนนำเนาะวาดเนาะ ได้การค่ะ เอาอะไร โยนมา โยนมา โยนเลย
ผู้สาวหลาย
เออ
เห็นบอกกินข้าวเมื่อวานเขายังโค้งเลย โอ้ย มีแต่ผู้ชาย เขาบอกว่า
อลึบ
ผู้ชายได้ให้
อันนี้คือฟันแล้วก็จะเก็บแบกขึ้นเลยนะคะเนาะ นี่ก็เป็นห้วยนะคะ ปลาไหลปลาพายเต็มเลยค่ะนี่ ค่ะ เอาไม้แดงฝั่งเขาหรือไม้แดงฝั่งเฮา เฮานึกว่าไม้แดงฝั่งเฮา ต้นนี้แหละ
ฝั่งเขา
ค่ะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็อยู่บนหลังรถนะคะนะ ตอนนี้ก็หนูอยู่บนหลังรถนะคะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูก็สิขอลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าถอนบ้านกกอกด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วแม่